บทที่หกสิบเก้าพระเจ้าเรียบโลกหลังจากที่พระพุทธเจ้าและพระยาอาโศกมาพำนักอยู่ที่เมืองภัยสาลีได้เพียงสิบห้าวันคณะของอาชิตะดาบทก็มาถึงและแล้วอาชิตะดาบทก็จะได้พบกับพระพุทธเจ้าเสียทีรวมระยะทางทั้งหมดคิดเป็นเท่าไหร่ท่านพอจะบอกได้ไหมครับ ผมถามเกือบ4,000กิโลเมตรเขาตอบโหมหัศจรรย์มากเลยครับสำหรับการเดินทางด้วยเท้าผมอุทานใช่แล้วพระพุทธเจ้าตั้งใจที่จะเดินทางผ่านให้ครบทุกเมืองที่สามารถไปได้นี่จึงเป็นมูลเหตุของตำนานพระเจ้าเรียบโลกที่บันทึกไว้ในคอมภีร์โบราณ แต่เนื่องจากมีการคัดลอกต่อๆกันมาเป็นพันปีจึงตกหล่นหรือข้ามบางช่วงบางตอนไปบ้างซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาท่านโพเีเล่าจากนี้เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรครับผมถามด้วยความอยากรู้ ในค่ำวันหนึ่งคณะของอาชิตดาบทซึ่งเพิ่งเดินทางมาจากเมืองมิถิลาแขวงเมืองวิเทหะซึ่งเมืองมิถิลานี้ห่างจากเมืองไพรสาลีไปทางตะวันออกเฉียงเหนือราวหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรใกล้ๆกับจังหวัดชัยภูมิในปัจจุบันพวกเขาใช้เวลาเดินทางทั้งสิ้นเก้าวันเมื่อเข้าเขตเมืองไพรสาลี ที่มีบ้านเรือนประชาชนปลูกติดกันอย่างหนาแน่นจากจุดนี้จะห่างจากพระนครไผยสาลีราวห้ากิโลเมตรซึ่งเป็นเขตชุมชนที่กินพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลสมกับชื่อเมืองว่าภผยสาลีพวกเขาจึงหยุดพักค้างแรมกันที่ชายขอบของเมืองนั้นท่านโพเชเริ่มเกล่นท่านโพเชครับ ลักษณะของเมืองไม่ได้หมายความว่าบ้านเรือนของประชาชนจะอยู่ภายในคูเมืองหรือรอบๆคูเมืองหรือครับเพราะคณะของอาชีะอยู่ห่างจากตัวเมืองไปตั้งห้ากิโลเมตรก็ยังมีบ้านเรือนอยู่กันอย่างหนาแน่นผมถามโดยทั่วๆไปก็เป็นอย่างนั้นแต่เนื่องจากที่นี่เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ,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 ษ มีผู้คนเข้ามาค้าขายแลกเปลี่ยนสินค้ากันเป็นจํานวนมากเมืองนี้จึงขยายตัวออกไปอย่างกว้างขวางโดยเฉพาะริมถนนสายหลักที่มุ่งสู่เมืองท่านโพเช่ตอบเอาละ่ะนับจากนี้เธอจงไปเห็นภาพจากสายตาของอชิตะดาบทเองจะดีกว่าท่านโพเช่พูดได้ครับผมตอบ วันรุ่งขึ้นอาชิตะดาบทตื่นตั้งแต่เช้าตรู่คณะผู้ติดตามทั้งที่ทเป็นกองสเสบียงจากการสนับสนุนของกษัตริย์แห่งเมืองอุเชนีและพระเจ้าประเสริที่โกศลแห่งสาวัตถีก็เริ่มหุงหาอาหารบางพวกเดินออกไปบินทบาทในชุมชนตามวิถีของนักพรตนักบวชบางพวกก็ชำระล้างร่างกายในลำน้ำ วันนี้อชิตตดาบทได้แจ้งกับคณะเดินทางว่าจะหยุดเดินทางหนึ่งวันเพื่อพักผ่อนกันให้เต็มที่และแจ้งให้อาสาสมัครออกไปค้นหาข่าวกับชาวบ้านว่ามีใครเห็นคณะของพระพุทธเจ้าเดินทางผ่านมาทางนี้บ้างเมื่อใครได้ข่าวแล้วให้รีบนำกลับมาแจ้งเพื่อจะได้วางแผนการเดินทางในวันพรุ่งนี้ หลังจากที่ทุกคนทำกิจวัตรประจำวันเสร็จแล้วอาสาสมัครทุกคนจึงออกไปหาข่าวแต่เนื่องจากพื้นที่ตรงนี้เป็นจุดที่ห่างไกลเมืองประกอบกับพระพุทธเจ้าไม่ได้เดินทางเข้ามาทางนี้จึงไม่มีใครรู้ข่าวเลยจนเวลาเกือบบ่ายสองโมงก็มีม้าเร็วจากในเมืองส่งข่าวมาบอกว่า พระพุทธเจ้ากำลังรอคณะของเขาอยู่ณนะปาวาลเจดีอชิตะและผู้ติดตามทั้งหมดจึงรีบเก็บเข้าของแล้วออกเดินทางทันทีเขารู้สึกตื่นเต้นมากจนไม่อาจจะรอได้แม้สักนาทีเดียวนี่หากเขาทราบว่าพระองค์รออยู่ที่เมืองนี้ตั้งแต่แรกเขาคงจะรีบเดินทางไปพบกับพระองค์โดยไม่หยุดพักตั้งแต่เมื่อคืนอย่างแน่นอน ระยะทางจากที่เขาพักครั้งแรมบวกกับระยะทางที่ต้องอ้อมเมืองจนถึงปาวาลเจดีรวมทั้งสิ้นแปดกิโลเมตรเขารู้สึกว่าตอนนี้มันช่างเป็นแปกิโลเมตรที่ยาวไกลที่สุดทุกก้าวย่างช่างเชื่องช้าไม่ทันใจเขารู้สึกถึงความกระตือรือร้นบนความกระหายที่จะได้พบพระพุทธเจ้า อย่างยากที่จะหาเหตุการณ์ใดมาเปรียบเปรยมันทั้งตื่นเต้นทั้งประมาททั้งดีใจและตังวลใจมันเป็นส่วนผสมของความรู้สึกที่แปลกประหลาดผนวกกับการเดินทางรอนแรงม,มานับปีร่างกายที่อ่อนล้าข้อเท้าที่เจ็บระบมผิวหนังที่ไม่เกรียมเนื่องจากแดดที่แผ่เผาทำให้จิตของเขาแยกออกจากร่างกายอย่างชัดเจน จนรู้สึกเหมือนมีใครอีกคนอยู่ในตัวเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกับข้าอาชิตะรำพึงในใจตอนนี้ฉันกำลังอยู่ในตัวเธอผมรู้สึกว่าอยากบอกอะไรสักอย่างกับอาชิตะดาบทจึงลองส่งความรู้สึกนี้ไปหาเขา ท่านคือใครทำไมถึงมาอยู่กับข้าอาชิตะตอบกลับในความรู้สึกเช่นกันผมรู้สึกแปลกใจที่เขารับรู้และมีการตอบสนองฉันคือตัวเธอแต่ฉันมาจากโลกอนาคตผมทดลองแนะนำตัวกับเขาโลกอนาคตงั้นหรืออาชิตะถามกลับเธอเชื่อฉันไม่ล่า ผมถามเป็นเรื่องเหลวไหลฉันน่าจะเหนื่อยล้าจากการเดินทางไกลจนประสาทเริ่มหล่อแล้วกระมังเขาคิดในใจเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนฉันมีจริงฉันมีจริงฉันมาในรูปของความคิดฉันเองก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันว่าฉันจะสื่อสารกับเธอได้เพราะเธอคืออดีตของฉันฉันไม่รู้จะอธิบายอย่างไร มพยายามพูดกับเขาอีกไม่มีความคิดใดๆตอบกลับมาท่านโพเชครับทำไมอาชิตะถึงไม่เชื่อว่ามีผมอยู่ในตัวเขาณเวลานี้ล่ะครับผมถามท่านโพเชเขาก็ไม่ต่างจากคนส่วนใหญ่บนโลกของเธอที่เชื่อในจิตสำนึกมากกว่าและมองข้ามเรื่องของจิตวิญญาณซึ่งเรื่องของจิตนี้ เป็นสิ่งที่ยากต่อการอธิบายอย่างที่เธอเพิ่งพูดไปและฉันเคยพูดกับเธอว่าจิตไม่มีการเวลาหรือพูดอีกอย่างว่าจิตสามารถเดินทางได้โดยไม่มีอุปสรรคด้านเวลาแต่มนุษย์ที่เป็นกายภาพมีเวลาที่มีลักษณะเป็นเส้นระนาบหรือเป็นเส้นตรงคือมีจุดเริ่มต้นมีระหว่างกลางและจุดสิ้นสุด แต่เวลาของจิตมันจะมีลักษณะเป็นแนวดิ่งที่ซับซ้อนกว่านั้นคือในทุกๆช่วงของแนวระนาบที่เป็นเส้นตรงนั้นจะประกอบไปด้วยเส้นแนวดิ่งที่เป็นอน,นันต์คือมีสภาวะแบบไม่รู้จบดังนั้นผู้ที่เข้าถึงสภาวะการเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณเขาจึงเป็นผู้ที่สามารถเชื่อมต่อกับโครงข่ายของเวลาที่มีทั้งแนวระนาบและแนวดิ่ง ซึ่งจะไปตัดกับจุดไหนก็ได้ไม่ว่าจะเป็นอดีตปัจจุบันหรืออนาคตท่านโพเชอธิบายโอ้สิ่งที่ท่านอธิบายมาทั้งหมดนี้ไม่ทำให้ผมเข้าใจมากขึ้นเลยผมตอบไม่เป็นไรฉันแค่อยากจะให้เธอรู้ว่าผู้ที่รู้ความลับเหล่านี้หรือผู้ที่อยู่นอกกฎเกณฑ์เขาจะสามารถล่วงรู้อดีต ล่วงรู้อนาคตได้ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติสำหรับจิตที่ไม่ได้อยู่ภายใต้กฎของสนามแม่เหล็กโลกแต่สำหรับผู้ที่อยู่ในกฎก็ยังถูกปกปิดเอาไว้เช่นเดิมท่านโพเชออธิบายฟังดูซับซ้อนเข้าใจยากจังเลยนะครับที่จริงขณะ ที่เธอกำลังมากับฉันณนะเวลานี้มันคือสภาวะแบบเดียวกันคือเรากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่เป็นแนวดิ่งที่เป็นหนึ่งในขณะจิตของเวลาที่เป็นแนวระนาบที่กำลังดำเนินอยู่บนโลกของเธอเธอลองนึกภาพอย่างนี้ก็ได้ว่ามนุษย์ทุกคนบนโลกต่างมีเส้นเวลาที่เป็นแนวระนาบเป็นของตนเองแต่ละคนมีหนึ่งเส้นเหมือนกันหมด ไม่ว่าจะเกิดและตายไปแล้วกี่หมื่นกี่แสนชาติเส้นเวลานี้ของเธอก็จะดำเนินไปเรื่อยๆเส้นเวลาของเธอทุกคนจะดำเนินขนานกันไปแต่จะมีเวลาของจิตที่มีอิสระเหนือการเวลาตัดขวางอยู่ในทุกๆขณะจิตคําว่าขณะจิตนั้นถ้าเปรียบเทียบกับเวลาที่เป็นเส้นระนาบจะสั้นกว่าหนึ่งวินาทีประมาณหนึ่งในสามสิบ และในแต่ละขณะจิตนั้นก็มีเวลาเป็นแนวดิ่งอีกยาวนานจนไม่สามารถนับได้หรือที่เธอเรียกว่าเป็นอนันต์เธอลองคำนวณดูก็ได้ว่าแค่หนึ่งวินาทีประกอบไปด้วยสาิขณะจิตและในแต่ละขณะจิตนั้นก็มีเวลาที่ไม่มีจุดเริ่มต้นไม่มีจุดตรงกลางและไม่มีจุดสิ้นสุดตลอดทั้งชีวิตของเธอตลอดทุกภพชาติของเธอ เธอคิดว่ามันจะมีช่วงขณะจิตนี้มากมายขนาดไหนพอแล้วก็ได้ครับผมว่าท่านอธิบายอย่างไรผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีเอาไว้ผมจะทำความเข้าใจมันด้วยตนเองก็แล้วกันผมแค่แปลกใจเกี่ยวกับเรื่องของการเวลาเท่านั้นเองครับผมพูดจากนั้นอชิตะก็ตั้งหน้าตั้งตาเดิน จนไปถึงปาวาละเจดีในเวลาค่ำพอดีภาพที่ผมเห็นขณะนี้คือมีกำแพงเตี้ยๆสูงราวหนึ่งเมตรครึ่งมันเป็นกำแพงที่จงใจสร้างให้เป็นสิ่งที่อยู่ภายในอาณาเขตของกำแพงนี้เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านลับประมาณห้าร้อยเมตรด้านนอกกำแพงระดับประดาด้วยโคมไฟมีช่องเล็กๆ บรรจุตะเกียงน้ำมันจำนวนมากทำให้บริเวณนั้นสว่างสวยราวกับมีเทศกาลอะไรสักอย่างกําแพงแต่ละด้านมีประตูทางเข้าทั้งสี่ทิศเมื่อเดินเข้าไปในประตูนั้นก็จะเห็นเจดีทรงสี่เหลี่ยมขนาดเล็กสูงประมาณห้าถึงหเมตรก่อด้วยอิฐฉาบปูนจำนวนมากเรียงเป็นแถวง่งตรงไปสู่จุดศูนย์กลาง เมื่อมองไปที่ปลายทางของแถวเจดีเล็กๆเหล่านั้นจะมีสิ่งก่อสร้างที่ใหญ่โตมโหฬารด้านบนสุดเป็นเจดีรูปทรงสี่เหลี่ยมลักษณะคล้ายพระป่างเมืองพุทธคยาแต่มีขนาดใหญ่กว่ามากตัวเจดีประดับประดาด้วยแผ่นทองคำที่สุกปรังระยิบระยับรากับว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญสูงสุด เจดีนี้ตั้งอยู่บนฐานที่ลดหลั่นกันสองชั้นสร้างจากหินสิลาแลงชั้นแรกกว้างราวเจ็ดสิบเมตรชั้นที่สองกว้างราวห้าสิบเมตรชั้นที่สองมีเสาระเบียงคดมีหลังคามุงกระเบื้องดินเผาและมีซุ้มเรือนยอดปราสาทแหลมขนาดเล็กล้อมรอบเจดีทองคำทุกจุดของสถานที่แห่งนี้ประดับด้วยไฟจากถ้วยดินเผา ใส่น้ำมันจำนวนนับหมื de, ่นหมื่นดวงทำให้พื้นที่ทั้งหมดดูสว่างสวยสวยงามน่าตื่นตาตื่นใจยิ่งนักเมื่อคณะของอาชิตะดาบทเดินเข้าประตูทางที่ใต้ก็เห็นว่ามีศาลาตั้งอยู่ในทุกมุมของกำแพงทั้งสี่ด้านมีทางเดินเรียบกำแพงตรงไปยังศาลาเหล่านั้นมีคนนั่งอยู่ในศาลากลุ่มหนึ่งและ หนึ่งในคนกลุ่มนั้นกำลังเดินออกจากศาลามุ่งหน้ามาหาผม